วันนี้ที่เรากำลังจะต้องฟ้องนานาชาติก็คือตัวแทนผู้สังเกตการณ์แปดประเทศสิบสี่คนตัดไปจุดที่เจอระเบิดเนี่ยฮะเพราะจุดนี้สำคัญมากก็คือฐานกฤษณาถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้คุณผู้ชมฮะเขาให้เข้าไปดูแล้วทหารไทยเราเนี่ยฮะที่พาไปดูตรงจุดนี้เพราะว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามันมีการวางระเบิดชนิดใหม่เกิดขึ้น อ่าไม่ใช่ชนิดใหม่เขาเรียกว่าเป็นระเบิดซึ่งถูกวางใหม่ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะฮะเป็นระเบิดซึ่งถูกวางใหม่แล้ววันนี้หลังจากที่มีการเข้าไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อการเข้าไปตรวจสอบในครั้งนี้เนี่ย ถามว่าแล้วเราเองเนี่ยคือนอกจากที่ เราได้พาทางด้านของตัวแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากแปดประเทศเข้าไปสำรวจเนี่ย แล้วคิดว่าผลบวกกับประเทศเนี่ยคืออะไรเห็นบอกว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ทางการไทยชี้แจงกับ IOT เนี่ยว่าเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยแล้วต้องเข้าไปเก็บกู้เคลียร์พื้นที่เนี่ยเนื่องจากทหารไทยเองเนี่ยได้มีการเหยียบกับระเบิดเนี่ยนะฮะโดยทางทหารไทยยืนยันว่าจุดเนี้ยไทยลาดตระเวนเป็นประจำและไม่เคยเจอทุ่นระเบิดมาก่อนแต่หลังจากนั้นก็มีทหารของเราเหยียบทุ่นระเบิดหลังจากลาดตระเวนผ่านไปแล้วแล้วย้อนกลับมาใหม่วันนี้ทางด้านของ อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรได้พูดถึงเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ที่เราพาทหารไปดูจุดที่เขมรวางทุ่นระเบิดหรือแม้แต่อีกจุดหนึ่งคือช่องอานม้าอ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปที่ช่องอานม้าสักนิดหนึ่งอย่างช่องอานม้าก็น่าสนใจครับผู้ชมฮะเป็นจุดที่มีทหารเขมรเนี่ยเข้ามาปะทะกับเราเป็นการปะทะด้วยคารมอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
ช่องอานม้าครับ ช่องอานม้าที่มีการเนี่ยเกิดวิวาทะกันเกิดขึ้นแล้วเขาอ้างขึ้นซับไตเติลด้วยนะฮะทีมงานตัวซับไตเติลนะฮะตัวที่ทำมาเอาขึ้นจอไว้ด้วยตัวนั้น อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอาจารย์เนี่ยวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ทั้งที่เราพาไปดูทุ่นระเบิดแล้วทหารเขมรก็โวยวายแบบนี้อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศบอกว่ากัมพูชายังไม่เข้าใจคำว่า ตกลงหยุดยิงเนี่ยคืออะไรต้องปฏิบัติยังไงบ้างซึ่งตอนที่กัมพูชานำผู้สังเกตการณ์ทางไทยยังไม่เคยเข้าไปรบกวนเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ของ IOT ฝั่งไทยอาจมีความล่อแหลมต่อเรื่องที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงก็คือเรื่องการวางทุ่นระเบิดซึ่งเราพาไปดูแต่ของกัมพูชาเนี่ยตอนเขาพาไปเนี่ยเขาพาไปที่เขตแดนแต่เขาไม่ได้พาไปดูทุ่นระเบิด
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เปรียบถูกไหมเมย์เพราะเรากำลังบอกเห็นไหมคุณลุกล้ำพื้นที่ฉันก็คือตรงนี้ช่องอานม้าอุบลและที่ศรีสะเกษคุณยังวางระเบิดฉันอีกอาจารย์ว่ายังไงต่อ
ใช่ อาจารย์ก็บอกนะคะว่าจริงๆการที่ไทยนำคณะ IOT คณะผู้ตรวจการชั่วคราวของอาเซียนลงพื้นที่ดูข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งจุดวางทุ่นระเบิดการลุกล้ำเข้ามาเรื่องเหล่านี้แหละถ้าไทยเรายืนยันข้อเท็จจริงได้สถานการณ์มันจะดีขึ้นเพราะว่าทูตจะเห็นความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
และเชื่อว่าวันนี้ที่กัมพูชาส่งทหารเข้ามารบกวนแบบนี้นะคะเพื่อรบกวนคณะผู้สังเกตการ IOT ก็เพื่อไม่ให้รวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดนั่นเอง
อ่า แผนป่วน ต่อหน้าและสังเกตมาตาลุงเอ่อไม่รู้จะเรียกอะไรตาตาพี่คนนี้เนี่ยเขมรนะฮะเขมรเนี่ยเวลามองเนี่ยนักข่าวบอกเขาจะไม่มองหน้าทหารไทยนะ
อืม
เขมรจะมองต่ำที่ป้ายหน้าอก
ค่ะ
เขมรก็คือคนใส่เหมือนเอี้ยมใช่ไหมข้างหน้า
ใช่
ผมก็ไม่รู้อะไรเลือกเกาะเหรอเสื้อเสื้อ
สีสีสีจะซีดๆกว่าเราอะค่ะ
ก็คือเหมือนใส่เสื้อเกาะอะข้างหน้าเนี่ยนะฮะแล้วคุณเอาเปิดเต็มจอกันนะเดี๋ยวก่อนฟังอาจารย์ปณิธานเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึง
ใส่เสื้อเกราะเสื้อเกราะ
นักข่าวบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะไม่มองหน้าทหารเลยเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วสุดท้ายเราก็ให้ทางด้านของหัวหน้าทีมเนี่ย ก็คือระดับพันเอกเข้าไปคุยเขาก็เลยยอมให้ไปที่อนุสาวรีย์ตาอมซึ่งก็อยู่ด้านหลังตรงซากปรักหักพังเนี่ยนะฮะ อาจารย์ปณิธานบอกเลยว่าเนี่ยคือเกมป่วนเพื่อไม่ให้ผู้สังเกตการเก็บข้อมูลได้ โอ้มันลึกซึ้งเหมือนกันนะเรื่องยุทธศาสตร์แบบนี้ฟังเสียงอาจารย์ปณิธานท่านหน่อยฮะ
ผมคิดว่าสิ่งบอกเหตุเป็นอย่างดี ว่าที่เราตกลงกันไว้ ใน โต๊ะเจรจาเพื่อหยุดยิงที่มาเลเซียเนี่ยนะครับทางฝ่ายกัมพูชายังไม่เข้าใจ นะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างในทางปฏิบัตินะครับกลไกของคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยได้เข้าไปยังพื้นที่ในกัมพูชาแล้วแล้วก็ตรวจสอบมายังฝ่ายไทยเราก็ไม่ได้ทำอะไร ที่เป็นที่คุกคามของคณะผู้สังเกตการณ์หรือ IOT ทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้เขาก็ลงพื้นที่ในฝั่งของเรา แล้วก็ได้เดินทางเข้าไปสังเกตการณ์แต่การสังเกตการณ์ของ IOT ฝั่งเราเนี่ยอาจจะมีความล่อแหลม นะครับต่อเรื่องที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงอย่างเช่นการวางทุ่นระเบิดการลุกล้ำเข้ามาในแนวที่เราเคย บริหารจัดการหรือว่าวางกำลังอยู่นะครับแล้วก็การวาง กำลังที่ค่อนข้างล่อแหลมต่อการปะทะเขาเลยอาจจะเบี่ยงเบนประเด็นทำให้เกิดความสนใจในด้านอื่นนะครับไม่ให้เห็นข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้นะครับและทำให้เกิดความสับสนในคณะ IOT ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับแต่เราก็คงจะต้องยืนยันให้คณะ IOT เนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้เห็นอะไรอย่างต่อเนื่องนะครับจะได้ทำรายงานขึ้นไปที่คณะ IOT กลางซึ่งมาเลเซียประสานงานอยู่แล้วก็จะได้นำเข้าไปสู่ การรายงานของอาเซียนนะครับเราก็ต้องยืนยันนะครับแล้วก็ นำเอาคณะ IOT แปดชาติเนี่ยนะครับลงพื้นที่ให้ ครอบคลุมพื้นที่ที่ล่อแหลมพื้นที่ที่มีการบินลาดตระเวนลุกล้ำ เข้ามายัง ดินแดนของเราของเราโดยโดรนมีการวางทุ่นระเบิดมากขึ้นหลังจากที่เราได้กู้ทุ่นระเบิดไปแล้วมีการเลื่อนลวดหนามของเรานะครับมีการสร้างเสริมกำลังเข้าไปเรื่องเหล่านี้จะทำให้ IOT ซึ่งน้ำหนักตอนแรกนะก็จะให้กับกัมพูชาเยอะเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่อ่อนแอกว่าแล้วก็เขา มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าในหลายประเทศแต่ถ้าเราสามารถที่จะยืนยันได้ถึงข้อเท็จจริงอย่างนี้ผมคิดว่าน้ำหนักก็จะดีขึ้น และอันนี้อาจจะเป็นการรบกวนการทำงานของ IOT ไม่ให้รวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดก็ได้จากฝั่งไทย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงเหตุการณ์นี่แหละฮะทหารกัมพูชาแสดงความไม่พอใจและขัดขวางคณะผู้สังเกตการชั่วคราว อาเซียนหรือ IOT ที่ช่องอานม้าอุบลราชธานีโดยมีการกล่าวอ้างว่าเราไม่แจ้งก่อนซึ่งทางท่านรัฐมนตรีช่วยพลเอกณัฐพลท่านเองก็บอกว่าจริงๆแล้วการประชุมก่อนหน้านี้ก็ทราบมาแล้วถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และกัมพูชาเองพยายามจะใช้โล่มนุษย์ยั่วยุกดดันรวมถึงการพังรั้วหนามนักข่าวก็ถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรต่อท่านพลเอกณัฐพลบอกว่าเราก็ต้องใช้ความอดทนคุณผู้ชมฮะพยายามไม่ให้เกิดการยั่วยุและใช้อาวุธอย่างน้อยก็มีอาเซียนกำลังเฝ้าจับตาดูผ่านกลไกอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ที่สำคัญก็คือวันนี้พลเอกณัฐพลเองเนี่ยก็ยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าซึ่งสำหรับกองกำลังในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามีการร้องขอหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ท่านบอกว่าได้แจ้งเรื่องขออาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนและอากาศยานไร้คนขับซึ่งตอนนี้ประสานคณะรัฐมนตรีไปแล้วอ๋อก็คือเรื่องโดรนใช่ไหมโดรนตรวจการซึ่ง
อืม ค่ะ
แสดงว่าของเราก็ยังน่าจะขาดอยู่เดี๋ยวมีเสียงท่านรัฐมนตรีเหมือนกันนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ครับทาง ท่านประธานาธิบดีท่านนายกก็ก็คงต้องค่อยๆคุยกันไปนะเพราะว่าตรงตรงนี้ก็คือเราตกลงกันแล้วตั้งตอน จี บี ซี ว่าจะมี IOT ลงในพื้นที่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความตั้งใจของผมเนี่ยหลังจากการประชุม จี บี ซี แล้วเนี่ยเขาต้องมีการประชุม อาร์ พี ซี ต่อเพราะฉะนั้นรายละเอียดไกด์บัตรเนี่ยทาง พื้นที่เขาต้องลงรายละเอียดลงรายละเอียดกันคือทั้งสองฝ่ายต้องมานั่งคุยกันในรายละเอียดว่าไอ้ไอ้รายละเอียดสิบสามข้อเนี่ยในขั้นตอนรายละเอียดจะต้องทำกันอย่างไรเพราะฉะนั้นในเมื่อ IOT ลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีการประสานกันเนี่ยแล้วเขามาต่อว่าเนี่ยก็ต้องคุยกันไม่เป็นไรฮะต้องคุยกันคืออยากให้เอ่อเราอยากให้มีกลไกที่มาตรวจสอบนะทั้งสองฝ่ายเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสเปิดเผยนะเพราะเรามีความจริงใจนะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องต้องคุยทีผมยังไม่ทราบเลยเนี่ยคงต้องดูฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่ทราบเนี่ยนะฮะว่าแสดงว่าตั้งแต่เราพาผู้สังเกตการไปเขมรก็พยายามจะป่วนเราด้วยแต่จุดสำคัญเลยเนี่ยเรื่องของทุ่นระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ภูมะเขือศรีสะเกษถูกไหมครับเมย์เพราะว่าวันนี้การไปสำรวจเนี่ยที่ภูมะเขือก็เป็นอีกจุดหนึ่งอานม้าคือจุดที่เกี่ยวกับลวดหนามและการลุกรานส่วนทุ่นระเบิดเนี่ยก็คือภูมะเขือซึ่งวันนี้จุดที่เราไปเนี่ยนะครับไปดูระเบิดสังหารชนิดต่างๆอันนี้สำคัญนี่นี่ฮะโดยเฉพาะระเบิดสังหารที่ทางด้านคณะ
ค่ะ ค่ะ
IOT ก็คือผู้สังเกตการเห็นบอกว่าระเบิดสังหาร สี่สิบหก ทุ่นซึ่ง สี่สิบหก ทุ่นมี สิบหก ทุ่นยังไม่ระเบิดและพบอยู่ในฐานฝั่งตรงข้ามใส่กระสอบทรายเอาไว้ นี่ เรากำลังจะบอกว่านี่ไง อยู่ในเขตเราใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะเจอเพียบเลยค่ะ
และ ก็คือให้ทางด้านของผู้ช่วยทูตทหารได้เห็นกับตามีอยู่ช่วงหนึ่งพลตรีซัมซุนลริซันบินมูซาเป็นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยและเป็นหัวหน้าชุดในครั้งนี้ที่ลงพื้นที่ดูได้ดูทุ่นระเบิดชนิดต่างๆไปจนสุดท้ายเป็นโต๊ะหน่วยเก็บทุ่นระเบิดของกองทัพเรือโดยพลตรีซันซัมซุนได้เข้าไปจับมือและให้กำลังใจเนื่องจากเจ้าตัวก็เคยเก็บกู้ระเบิดมาก่อนชายแดนไทยมาเลอ๋อท่านก็เลยเข้าใจ
อืม
ไหนๆฟังเสียงท่านหน่อยสิฮะ
Thank you very much. You do job well done.
ขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ทำได้ได้ดีมากเลยค่ะ
Whatever you do, remember the basic rule of the mine.
ไม่ว่าจะทำอะไรก็จำไว้นะคะว่าการเก็บกู้ระเบิดเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ
The basic rule is very important. Okay?
บอกว่าคนเก็บกู้มาก่อนก็ย่อมรู้หัวอกของทหารไทยที่เก็บกู้ระเบิด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ขอดูชนิดระเบิดหน่อยนะฮะที่เอามาสาธิตให้ท่านดูเนี่ยคือกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
เพื่อจะบอกว่าเนี่ยเขาเอามาฝังฝั่งไทย
ใช่ค่ะ
แล้วได้เห็นทั้งที่กู้แล้วแล้วก็ยังไม่กู้
อืม
เอออันนี้เราก็เจ๋งเหมือนกันนะอันนี้ภาษาแบบชาวบ้านให้เห็นจะๆเลยว่าไอ้อันที่ยังไม่กู้เนี่ยคุณฝังเอาไว้จริงๆนี่ฮะแล้วบังเอิญว่าหัวหน้าทีมก็เป็นชุดเก็บกู้มาก่อนด้วยถูกไหมเมย์
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อมาถึงภูมะเขือทหารประจำหน่วยได้อธิบายว่าเป็นจุดที่กำลังไทยเนี่ยควบคุมพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องรักษาพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จโดยเฉพาะยอดภูมะเขือนี่ฮะ ก็เลยเป็นการอธิบายความ
อืม
ให้ได้รับทราบนี่
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
ก็มีจำนวนที่เจอเนี่ยแหละค่ะในห้าฐานเนี่ยนะคะก็เลยรวบรวมมาว่าวันนี้รายงานให้คณะ IOT นะคะได้ทราบว่าระเบิดทหารมีทั้งหมดสี่สิบหกทุ่นที่ว่าเนี่ยค่ะ
อืม ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเมื่อกี้เนี่ยที่พูดกับทางด้านของพลตรีซัมซุนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
และหลายคนกำลังพูดถึงน้องผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวลองให้ดูน้องเมื่อกี้เนี่ยขอย้อนกลับไปที่น้องผู้หญิงหน่อยซึ่งใส่เครื่องแบบเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะ
ค่ะ
ไม่เห็นภาพน้องคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยน้องผู้หญิงสวยๆเนี่ยคุณผู้ชมคนนี้เป็นใครอะไรยังไงนะเมย์เนี่ยอธิบายน้องคนนี้หน่อย
ผู้หมวดอะตอมค่ะผู้หมวดอะตอมหรือว่าร้อยโทหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์นะคะเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็ทำหน้าที่ล่ามในการนำคณะผู้ตรวจการชั่วคราวของอาเซียนคือ
อ่า นี่
IOT ลงพื้นที่ที่กองกำลังสุรนารีด้วยค่ะ
ให้ดูประวัติน้องหน่อยได้ไหมแบบไม่ต้องใส่เครื่องแบบแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกเออคือใส่เครื่องแบบแต่ไม่ได้ใส่หมวกปิดหน้าเพราะว่าที่น่าสนใจเนี่ยคือน้องเป็นผู้หญิงเก่งนี่นี่ฮะจะเห็นน้องยืนอยู่ข้างๆกับทางผู้ช่วยทูตของมาเร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อ่ะเดี๋ยวรอนี่นี่ โอ้ดูเข้มแข็งมากเลยนะ
นี่
นี่ แล้วสวยด้วยดิ
ใช่
คนพูดถึงความเข้มแข็ง อ๋อเป็นคนเจรจากับเขมร
เป็นคนไล่
ที่ยั่วยุและเขมรรู้ป่ะนี่ผู้หญิง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อเพิ่งเห็นภาพน้องเขาตอนเจรจากับไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยนะนี่ โอ้แล้วน้องเป็นผู้หญิงเข้าไปเจรจานี่นี่นี่ ที่โวยวายโวยวายบอกทำไมเอาคณะมาไม่บอกใช่ไหมแล้วเดี๋ยวยืนกันเออเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเราก็เอาผู้หญิงขึ้นไปเลยทหารหญิงไอ้นั่นมันกลางมือไงเมย์เห็นใช่ไหมเนี่ยดูนะฮะอ่ะเปิดเสียงน้องหน่อยดิ
ใช่
แต่องค์ของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมขอพูดชัดๆนะ ของผมก็มาได้ลำทับได้ของไทย ผมต้องการแต่ทับได้ของผมเท่านั้น แต่เมื่อ ผู้สื่อข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็ทูตมานะมาถึงแต่องค์ของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมขอพูดชัดๆนะของผมก็มาได้ลำ
อู้แต่น้องใจเย็นมากนะแล้วน้องเหมือนกันมันนักข่าวอย่าเพิ่งเข้ามาถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่อ้าวขึ้นประวัติน้องให้ดูสักนิดหนึ่งน้องเป็นใครแล้วเดี๋ยวประมวลภาพน้องเพราะน้องเองจะต้องพูดภาษาอังกฤษรายงานทางด้านของคณะผู้สังเกตการณ์ด้วยถูกไหมครับเมย์
ใช่คือ
เป็นยังไงน้องเป็นใครอะไรยังไง
คือวันนี้ที่แชร์กันมากในโลกโซเชียลคือภาพขวามือในประวัตินะคะคือเหมือนกับว่าน้องผู้หมวดอะตอมเนี่ยไล่ทหารเขมรออกไปบอกออกไปจากพื้นที่ดินแดนของไทยเขาก็เลยแชร์เป็นไวรัลกันเลยวันนี้ว่าผู้หมวดอะตอมนะคะซึ่งประวัติก็คือผู้หมวดอะตอมจบการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะส่วนทางทหารจบหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรชั้นต้นรุ่นที่หนึ่งแล้วก็หลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรสายวิทยาการการข่าวรุ่นที่แปดปัจจุบันเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยภาคภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
อ๋อ โอ้เก่งจังเลยอะ
ใช่
ไหนจะเปิดเสียงตอนน้องไล่ทหารเขมรหน่อยสิทีมงานเปิดคอคอไว้หน่อยไม่เอากลับไปเมื่อกี้ก่อนขอขอเมื่อกี้ก่อน อันนี้จะเห็นทักษะภาษาอังกฤษของน้องเพราะน้องจะยืนอยู่กับระดับนายทหารเอาภาพเมื่อกี้ไล่เขมรหน่อยย้อนกลับไปหน่อยเอาภาพจากกล้องใหญ่ด้วยก็ได้นะฮะมีอีกหลายมุมเอาขึ้นมาประกอบหน่อยแล้วยังไงต่อเม
ก็ผู้กองอะตอมนะคะผู้หมวดอะตอมค่ะเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยในปัจจุบันถือเห็นบอกว่าทางด้านของผู้กองอะตอมเคยบอกว่าเป็นเรื่องที่มองว่าไกลตัวมากเพราะงานส่วนใหญ่เนี่ยออกแนวอยู่เบื้องหลังนะคะไม่ค่อยได้พบปะผู้คนเป็นพิธีกรด้วยนะเห็นว่าก่อนหน้านี้เป็นพิธีกรด้วย
ล่าสุดผู้กองเอ่อผู้กองใช่ไหมเม
ล่าสุดเห็นบอกเป็นผู้หมวดแล้วค่ะ
เอ่อ ก็
ร้อยโทหญิง
รอเอ่อเขาเรียกว่า ร้อยเอกแล้วจ้ะร้อยเอกใช่ไหม
อ๋อเป็นร้อยเอกเหรอ
ร้อยเอกแล้วครับคือผู้กองอะตอมเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับและที่สำคัญก็คือเจ้าตัวเองเนี่ยยอมรับว่าการทำหน้าที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบมากเพราะเป็นคนชอบพูดชอบชอบพบปะคนใหม่ๆโดยเฉพาะกับกำลังพลกองทัพต่างประเทศคือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของผู้กองอะตอมเองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือร้อยเอกหญิงปวิชยาเธอบอกว่าการที่เราได้คุยกับคนที่มาจากต่างที่กันทำให้เราสามารถมองเรื่องเดิมๆในแง่มุมใหม่ๆได้นี่ฮะแล้วบทสนทนาอ๋อเธอเป็นครูสอนภาษาด้วยคุณผู้ชมฮะและนอกจากนี้ยังมีภาพอะตอนที่เห็นน้องหรือผู้กองอะตอมเนี่ยเข้มแข็งลองเปิดภาพตอนผู้กองอะตอมหวานแล้วก็ดูสดใสขึ้นมาคู่กันเลยเดี๋ยวลองเปิดคลิปคู่กันสักนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ เจอไหมเจอไหม อ่า อันนี้คือตอนหมวดเขาเรียกอะไรหมวดตอนเข้มแข็งใช่ไหมอยู่กับการอธิบายเรื่องระเบิด อ่ะเอาคู่กันสิทีมงานเอาคู่กันเอาคู่กันคนไทยเขาจะได้เห็นสองลักษณะ ของผู้กองอะตอมระหว่างตอนโอ้สวยนะ
ล่าสุดเพิ่งไปตัดผมสั้นมา
นี่
จะเรียกว่าสั้นไหมก็ไม่สั้นหรอกแต่ว่าก็สั้นถ้าต้องมารวบผมทุกวันแบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูนะว่าจะกล้าวได้ไหม เอาใหม่เราแก้ผมใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมสั้น เมื่อกี้ก็เลยหลุด
นี่ฮะเปิดดนตรีไม่ได้นะโดนลิขสิทธิ์ ใช่คนเดียวกันเหรอกับที่ไล่เขมรไปเนี่ยโอ้โห นี่ อันนี้คือมุมน่ารัก
เออ
เออแล้วสวยด้วยดิเก่งสวยฉลาดนี่ฮะ
ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่คนสงสัยว่าผู้กองอะตอมเป็นใครถึงกล้าไล่ทหารเขมร จริงๆเนี่ยมันจะมีภาพนิ่งด้วยป่ะทีมงานเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะเออนอกจากวิดีโอแล้วเนี่ยมีไหมถ้ามีก็ไม่เป็นไรอ่ะถ้าไม่มีก็วิดีโอเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นในจุดเหล่านี้คุณผู้ชมฮะก็อย่างที่บอกหลายคนก็ให้ความสนใจเพราะต้องไม่ลืมว่าสิ่งหนึ่ง นอกจากทหารชายชาติชาตรีแล้วก็ยังมีอ๋อนี่ไงภาพที่เป็นไวรัลใช่ไหมไป นี่ ที่ชี้มือแบบนี้แต่ถ้าดูในวิดีโอเนี่ยกล้องเราจับคือจะเห็นท่านหันหลังพอดีถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ
นี่แต่ภาพนิ่งเนี่ยมันจะสื่อแบบแค่หนึ่งภาพแทนความรู้สึกได้ล้านอารมณ์เลยเห็นใช่ไหมฮะนี่และที่เป็นจากคลิปมือถืออีกที่นักข่าวช่องแปดถ่ายมาอีกมุมหนึ่ง
อืม
เอาขึ้นมาประมวลกันให้หมดเลยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชมน้องว่าเป็นทหารหญิงแล้วก็ใจเด็ดเดี่ยว อ่ะประมาณนี้